ดูท่าหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยืนกอดอกเดินชิว นี่ที่บ้านเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวนะคะ มีใครไม่รู้จักน้องคนนี้บ้าง น้องพร้อมค่ะ ลูกชายคนโตของพิธีกรชื่อดังนะคะ คุณกันกันตถาวรค่ะ คงไม่มีใครรู้จักนะคะ กับคุณแม่พลอยไอดาค่ะ นี่เลยค่ะ น้องมีความสดใสน่ารักนะคะ โตเป็นหนุ่มคงจะหล่อและสวยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คงจะเก่งเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ อันนี้ไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล ร้องเพลงหน่อยค่ะ นี่ค่ะ อนาคตจะเป็นพิธีกรชื่อดังเหมือนคุณพ่อไหมเนาะนี่ค่ะ น้องมีความน่ารักสดใสนะคะ เป็นหัวใจของทุกคนในครอบครัวนะคะ ฝากชมความน่ารักของน้องด้วยนะคะ ขอบคุณทุก การติดตามนะคะ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ